ไข่เจียวหัวปลีทำง่ายอร่อยมากครับ ไข่เจียวหัวปลีอ่าเดี๋ยวเรามาทำหัวปลีกันก่อนมาเตรียมอันนี้กันหัวปลีหั่นครึ่งก่อนเลยอันนี้ผมไม่ได้ปอกจนหมดนะเพราะผมเสียดายเนื้อเพราะฉะนั้นผมจะตัดตรงที่หนาๆนี้ทิ้งไปเลยง่ายๆอ่าเห็นไหมโอเคมาใส่ลงไปแช่น้ำไว้อ่าตอนนี้มาก็ถ้าจะทำไข่เจียวก็ซอยเล็กๆพี่ไม่ต้องกลัวนะไอ้น้ำมะขามเปียกอะมันมันไม่มันไม่รู้สึกเปรี้ยวอะไรหรอกใส่หัวปลีลงไปเน้นๆอย่างนี้เลยพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปอย่างนี้อ่าเนี่ยง่ายๆใส่ใบโหระพาลงไปใส่ไปให้หมดมีไข่สองฟองหัวปลีสับๆละเอียดนะครับพริกขี้หนูหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ใบโหระพาผงปรุงรสสักช้อนหนึ่งมีอยู่แล้วนี่แค่นี้กระทะแบบนี้รอให้ร้อนใส่น้ำมันสูงขึ้นมาจากก้นกระทะประมาณหนึ่งเซนก็พอแล้วไม่ต้องเยอะอ่ะ มันจะทำให้ไข่เราไม่อมน้ำมันเลยครับกระทะพี่อะพอพี่ตั้งไฟไปนานๆอ่ะมันเก็บความร้อนกระจายความร้อนได้ไม่แพ้ร้านอาหารตามสั่งเลยพี่โดยที่ใช้กระทะบ้านเตาบ้านนี่แหละ อ้าวขาดช่างมัน
โอ้ย น่ากินเด้อ
ดูความน่ากินสิ
พี่แล้วหอมมาก
หอมใบโหระพาพี่ดูเลยที่ผมบอกไม่อมน้ำมันพี่ว่าจริงไหมอ่ะพี่ดูได้เลยเสร็จแล้วครับไข่เจียวหัวปลียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครสนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือเครื่องปรุงต่างๆที่ผมใช้ผมมีพิกัดให้อยู่ที่ใต้โพสต์เข้าไปดูได้เลยหรือพิมพ์สอบถามแอดมินได้เลยนะครับ